สวัสดีครับผมโปรโมชั่นติ๊กกี้นะครับวันนี้ติ๊กจะพาลูกค้ามาดูตัว Wildtrak สีขาวรัดมากับชุดแต่ง Wide Body นะครับผมด้านหน้า F150 FORD สีแดงนะครับมาพร้อมกับไฟหน้า Mustang นะครับผมไฟตัดหมอกด้านล่าง 5 ดวง นะครับผมส่วนกระจังหน้ามาพร้อมไฟตัดหมอก 3 ดวงเลย นะครับผม แล้วก็ส่วนฝากระโปรงหน้าตัดสติกเกอร์ดำตัดแดงนะครับผมด้านนี้เลยชมกันประมาณนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจรถยก 2 นิ้วล้อ 20 Wide Body แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น BBL หรือ Wildtrak สามารถติดตั้งตกแต่งแบบนี้ได้นะครับผมส่วนล้อเป็นล้อ 20 ลบ 24 ยก 2 นิ้ว นะครับยางเป็นยางแอมนะครับผมส่วนบันไดข้างเป็นของ Raptor ส่วนด้านท้าย Wide Body ครับล้อ 20 คิ้ว 3 นิ้วเหมือนเดิมนะครับสเต็ปของ Wide Body เลย นะครับผมส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้ายมี 3 อย่างครับคือไฟท้ายตัว C กันกระแทกปิดท้าย FORD แล้วก็กันชนท้ายเหล็ก Hammer นะครับ คันนี้เปลี่ยนช่วงล่างเป็นของ Profender ทั้ง 4 ต้น นะครับผมโช้คด้านล่างเป็นของ Profender ทั้ง 4 ต้นเลยจะประมาณนี้ นะครับผม เดี๋ยวดูด้านท้ายกันแบบหล่อๆใหญ่ๆยักษ์ๆกันก่อนนะครับผม จะประมาณนี้เลย นะครับลูกค้าท่านใดสนใจรถแต่งแบบนี้นะครับ inbox ด้านล่างหรือทักด้านล่างได้เลยนะครับผมส่งโปรโมชั่นให้ดูแบบจะๆนะครับผมประมาณนี้ครับขอบคุณครับ